สวัสดีสบายดีครับ คลิปนี้ก็ บ่มีอิหยัง แบบ สบายสบาย มองอีกมุมหนึ่งก็คือยังคนเบิดคนอึดเวียกนะ คนบ่มีเวียกสิเฮ็ด ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือว่า ก็ดีเดะล่ะเนาะเพราะว่ามัน จั่งใดมัน สร้างบรรยากาศมันสร้างความสุข ก็บ่มีอิหยังมากมายดอกเรื่ององค์ประกอบเป็นต้นว่า มีพื้นที่มี สิ่งปลูกสิ่งฝังไว้ แล้วก็มีหมูหมากาไก่แต่ว่ามื้อนี้ก็มีแต่หมานะ หมูบ่มากาบ่มาไก่บ่มามีแต่หมา มีหมามาเป็นหมู่ พอได้ปากได้เว้าบ่ได้เหงาเขาสิ รู้เรื่องบ่รู้เรื่องที่เราเว้าก็บ่เป็นหยัง ถือว่า โอเคแล้วการที่มีหมา เว้าพื้นหมานี่ เขาก็กินอยู่เดะ กินโอวัลตินที่เราชง นี่ขนมเล็กๆน้อยๆให้เขาได้กิน แต่ก็บ่เคยชงกาแฟเขากินดอก แต่มันมีรสหวานๆจักหน่อยนี่เขาอาจสิกินก็ได้เดะเนาะ หมานี่ก็เป็นหมายังเป็นหมาเด็กน้อยอยู่ดอกบ่ทันเป็นหมา โตเต็มวัยปานใด ยัง นิสัยก็ เราทรงจะสั่งสอนได้อยู่บังคับได้อยู่ บ่ขี้โกงปานใด ชื่อเสียงเรียงนามของเขาก็คือแต้ม แต้มนี่เป็นหมาตัวผู้แต่ว่า ด้วยรูปร่างที่เพรียวเนาะ แล้วก็มีนิสัยแบบว่า คล้ายๆกับหมาแม่น่ะ เราก็เอิ้นเขาว่าอีแต้ม นั่นเห็นว่านางรอถ้ากินอยู่นะ <laughs> เอาละเอา หมากับคนเอา สิออดอ้อนกันท่าใดก็แล้วแต่ละเนาะ ครับมันก็เป็นความสุข หมาเขาก็ท่าทางก็มีความสุขเด้ คนคือตัวผู้ขายเองนี่ก็มีความสุขได้ อยู่ได้เล่นกับสัตว์เอาซูมมาให้เบิ่งใกล้ๆดู นี่อีแต้มปักแต้มอีแต้มนี่ละเอา ครับเพิ่นกำลังกิน โอวัลตินที่เราชง แล้วก็กิน อาหาร เป็นขนมไหมเนาะ ขนมที่เป็นซอง รู้สึกมื้อนี้จะเป็นมัน มันทอด มันคือ ที่เขาขายอยู่ KFC นั่นล่ะนะ แต่อันนี้บ่ได้เอามาจากหั้นเนาะ มันเป็นแพ็คเป็นถุง เป็นซอง แกะให้เขากิน เขาก็ โอ้ แซ่บของเขาเด้อ เห็นบ่เลีย ปกติก่อนที่สิให้กินนี่ เราก็สิบอกให้เขา หวัดดี หวัดดี เขาก็สิยกขาหน้าขึ้น เราจั่งค่อยให้อาหารเขาไป ฝึกแบบนี้ บ่ให้กินฟรีๆ ปานใดดอก ฝึกให้เขามี ปฏิสัมพันธ์ มีปฏิกิริยาโต้ตอบกับเรา อย่างก็ต้องระมัดระวังหน่อยเด้เนาะ เพราะว่า หมาบางเทื่อนี่ หมาตัวใหญ่ๆ นี่ เขามีกำลังหลาย เขาอาจจะเบียดให้เราล้มก็ได้ หรือแม้แต่หมาตัวน้อยๆ จั่งซี้ก็บ่ควรประมาท ควรจะระมัดระวังเจ้าของไว้ เพราะว่าถ้าเป็นหยังมาก็คือเอาคืนบ่ได้เนาะ มือเปื้อน เฮาก็มีอ่างบัว มีสระบัวไว้ล้างไม้ล้างมือตั๊ว ครับ น้ำก็สะอาด เพราะว่าน้ำบาดาลเนี่ย น้ำบาดาลปั่นขึ้นมาเป็นน้ำที่สะอาด เคยบัวนี่เนาะ บัวแดงนี่นะ เคยเอาน้ำอยู่สระข้างล่าง ซึ่งเป็นน้ำใหม่ฝนใหม่นี่มาใส่เขา พี่น้องเชื่อบ่ว่าเขาเหงาเลยเด้ เขาเหงาเลย พอเราเอาน้ำใสเนี่ยน้ำบาดาลมาใส่เขานี่ เขาสดชื่น เขาชื่น เขาออกดอก แปลกบ่ เพราะฉะนั้นบัวแดงเนี่ยเขาจะชอบน้ำใส เขาจะบ่ชอบน้ำแบบ ขุ่นๆคลัก ที่แสงแดดมัน ส่องลงไปข้างล่างบ่ได้ เขาชอบแบบว่าน้ำใสๆแล้วก็ แสงแดดสามารถ ทะลุไปได้ ที่เห็นอยู่จ่อๆข้างหน้านี่ก็คือผักขะแยงนะครับ แต่เพิ่นกำลังสิย่างไป เปิดน้ำเนาะ ไปเปิดน้ำ เอาแล่นเร็วๆให้เบิ่งจักหน่อย เอาไปเปิดแล้วมาแล้ว อ้าวมีไอ้แต้มนำมา ก็ไปเปิดอีกก๊อกหนึ่งตัวอันนั้นไปเปิดไฟฟ้า อันนี้มาเปิดก๊อก แต่เดี๋ยวตน ไอ้แต้มนี่ได้บักหลามันตื่นน้ำแหมเพราะว่าน้ำมันพุ่งมาแห้ง มันตื่น มันสะเดิดไปเลย มันก็บ่ฮู้ดอกมันหยังเนาะ สโลว์ให้เบิ่ง <laughs> มันตื่นน้ำมันไปอาลาดเลยนะ บ่ได้แกล้งหมาเด้มันเป็นแบบว่า มันโดยบังเอิญ เราก็บ่ฮู้ว่าน้ำมันสิพุ่งแรงปานนี้นะน้ำในสายยาง ครับ ก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต้มก็อยู่กับเราเราก็กินกาแฟต่อตัวนี้ ก็คงจะยุติไว้เพียงเท่านี้เนาะ ปิดท้ายด้วยการ เก็บผักกะแยง ล้างดีๆแช่น้ำดีๆไปกินกับป่น ครับก็ขอจบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามาดูมาชม สวัสดีสบายดีครับ